สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 6985 TAROT Studio นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป Pick a Card นะคะสำหรับ topic ที่ไอจะทำขึ้นมานั้นเป็น topic ที่มีชื่อว่าช่วงนี้เขามองเรายังไง ไอมีไพ่ให้คุณเลือก 2 เซตด้วยกัน เซตแรกจะอยู่ฝั่งนี้ เซตที่ 2 จะอยู่ฝั่งนี้ เลือกเซตที่ดึงดูดความรู้สึกคุณ หรืออาจจะเป็นกล่องไพ่ก็ได้ หรือหลังไพ่ก็ได้ แล้วแต่นะคะ ถ้าถูกใจทั้ง 2 เซตก็เลือกทั้ง 2 เซตเลย การอ่านไพ่เป็นการอ่านแบบพลังงานรวมไม่ใช่พลังงานของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ขอบคุณเสมอที่คุณใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าคุณพร้อมแล้วเราก็มาเริ่มกับเซตที่ 1 กันเลย สวัสดีค่ะ ผู้ที่เลือกเซตที่ 1 ตัวเลือกที่ 1 กล่องไพ่ที่ 1 หรือหลังไพ่ที่ 1 นะคะ ไอจะมาเช็คพลังงานของคุณนะ เราจะมาเริ่มกันเลยว่าช่วงนี้คนที่คุณนึกถึงอยู่นั้นเขามองคุณยังไง กระโดดออกมาอย่างไวด้วยสเตรงเขาอยากจะเข้าหาคุณเหมือนกับพนอบพเนานะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่บุญหนักศักย์ใหญ่ มีอำนาจวาสนา มีบารมีสูงนะเป็นคนมีอำนาจ แต่ว่า เขาชื่นชอบคุณจังเลย เขามองว่าคุณเป็นคนเก่ง เป็นคนแกร่ง เป็นคนที่ คนอย่างเขาอ่ะ คนมีอำนาจอ่ะ หรือเป็นคนที่ดุ คนที่มีบารมี แต่คุณเหมือนเป็นบ้าน เหมือนเป็นความปลอดภัยให้กับเขา อาจจะเจอใครๆมากหน้าหลายตาเข้ามาในชีวิตนะ แต่เขาไม่ได้ไว้ใจทุกคนนะ แต่เขากลับ ไว้ใจคุณวางใจคุณเชื่อใจคุณ คุณคือคนที่ คนมีอำนาจอย่างเขาเข้าหาแล้ว คือไม่จำเป็นต้อง ไม่จำเป็นต้อง มีจริต ไม่จำเป็นต้อง มีอาวุธน่ะ ไม่จำเป็นต้องพกอาวุธ ไม่จำเป็นต้องพกเขี้ยวเล็บอะไรอย่างเงี้ยคุณ สบายๆ ปลอดภัยสำหรับเขา เขารู้สึกแบบนั้น ทำให้เขาเนี่ยสี่ไม้ก็ออกมายืนยันนะ เป็นแบบเฮ้ยพวกกัน เฮ้ยกลุ่มเดียวกัน เฮ้ยเรารู้จักนะ อะไรอย่างเงี้ย พลังงานเสมือนกับกัลยาณมิตรเสมือนกับครอบครัว ก็ไม่รู้ว่าจะใช่คนใกล้ชิดหรือรู้จักกันมานานหรือเปล่า แต่ว่ามันมีความผูกพันนะ มีความสัมพันธ์ที่ สายสัมพันธ์ที่แนบแน่นบอกไม่ถูกนะหกไม้ ช่วงนี้เขามองว่ายังไงก็ใช่ ใช่อ่ะ คนที่ใช่ในเวลาที่ใช่ไหม ได้พบได้เจอคุณเหมือนชีวิตได้ประสบความสำเร็จไปแล้วแบบก้าวใหญ่ๆเลยนะ สี่ไม้หกไม้เนี่ย มองว่าเฮ้ยคนคนนี้ มันเป็นความสัมพันธ์ที่สี่ไม้เป็นไพ่แต่งงานเนาะแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้มองไปในด้านของงานเฉลิมฉลองแต่งงานใดๆก็เหมือนกับความมั่นคงความเป็นมิตรในระยะยาวอะค่ะคุณ The World ก็ออกมาอีกอะ มีคุณแล้วจบเลยมีคุณแล้วแบบจบสวยมากดีงามมากชีวิตนี้อะไม่จำเป็นต้องมีใครมากมายเข้ามาในชีวิตเลยแค่คุณคนเดียวอะนี่คือโลกทั้งใบของฉัน โอ้โหมีไพ่พระมาด้วย The World พระมาในด้านจิตวิญญาณ ก็คือมีภูมิความรู้สูงอะ เข้าใจในความธรรมดาความเป็นธรรมะ Hierophant กับ The World เนี่ย คือเข้าถึงความเป็นธรรมชาติ ไม่ได้ มีพิธีรีตองอะไรเยอะแยะคือถ้าสะดวกสบายก็ทำเลยใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย เข้าใจทั้งทางโลกทั้งทางธรรม นะ The World เนี่ยทั้งทางโลก ทั้งทางธรรม ทางโลกก็ไม่ให้ช้ำทางธรรมก็ เขาเรียกว่าอะไรอะลืมแล้วคำนี้ เข้าถึงทางโลกเรื่องราวของทางโลกก็ไม่ช้ำ ทางธรรมก็เป็นเลิศอะไรอย่างเงี้ย เหมือนกับใช้ชีวิตทางโลก ก็ได้สบายๆนะใช้ชีวิตทางธรรมก็คือความเป็นธรรมดา เข้าใจ ใน การเรียนรู้ในด้านของทางธรรมอ่ะเอาแค่ว่า ไม่มีความโมโห ความโลภเอาของใครการรักษาศีลก็ว่าไปทางโลกเพื่อนๆชวนไป งานนู่นนี่นั่นก็ไปกับเขาได้นะ แต่อาจจะไม่ได้ดื่มแต่อาจจะขับรถให้อะไรอย่างเงี้ยคือไม่ได้ปฏิเสธทั้งสองทางอ่ะเอาอย่างเงี้ย balance ได้อ่ะ เป็นคนเก่ง แล้วในด้านของกิจกรรมด้านการงานสถานการณ์ธุรกิจอะไรต่างๆของคุณอะนะที่ครอบครองอยู่ ที่ทำงานอยู่อะนะคุณก็เอาอยู่คุณดูบริหารจัดการ ในด้านชีวิตส่วนตัวหรือในด้านสังคมคุณก็ทำได้ดีอะ แล้วเป็นคนที่จิตใจ คือได้ดีนี่ก็คือเหมือนแบบไม่ใช่ว่าคุณไม่ได้ทำความผิดอะไรเลยแต่ว่ามันไปได้มันไม่ใช่คนที่ไม่น่าเอาเยี่ยงอย่างคุณเป็นบุคลากรที่เหมือนเป็นแม่พิมพ์แบบนี้ก็ได้นะควีนไม้อะ เป็นแบบอย่างเลยอะ การแต่งตัวคำพูดคำจาดูมีเอกลักษณ์เนาะดูแก้ไขสถานการณ์ที่ไม่เหมือนใคร เขามองว่า8ดาบ แต่คุณมีอะไรบางอย่างที่ไม่ค่อยเปิดเผยอะไรเท่าไหร่นะ ชีวิตส่วนตัวหรือเปล่านะ ภายนอกอะในสายตาประชาชนใน Public อะคุณดูเหมือนแบบคุณเป็นคน เปิดกว้าง เป็นคนที่ทันเกมทันโลก แต่ว่าชีวิตส่วนตัวของคุณเหมือนคุณไม่ได้ให้ใครเข้าไปล่วงรู้ได้ง่ายหรือเปล่า เขามองแบบนั้น แต่เอาละไม่เป็นไรอะไรเงี้ย ก็ให้คนเราไม่ใช่ว่า จะเปิดเผยอะไรทุกสิ่งทุกอย่างใน ชีวิตของตัวเองเป่าประกาศให้โลกรับรู้อะไรเงี้ยนะคงไม่ใช่แบบนั้นเอาเป็นว่าเขาเข้าใจนะคะ เขาเข้าใจในชีวิตของคุณ คุณดูเป็นคนที่หัวก้าวหน้าก้าวไกลนะคะ ดูจะทำอะไรก็ดูแบบมีความ active มากอะเหนื่อยเป็นไหมอะไรเงี้ยเขาจะถามนะ ดู8เหรียญก็ออกมาเป็นคนขยันขันแข็งมากเลย บางคนนะมีอาชีพหลักไม่พอแล้วมีอาชีพเสริมอีกนะ หารายได้ไว้นะเผื่อตกระกำลำบากนะ <laughs> เผื่อว่าจะมีแบบลักษณะแบบโควิดเข้ามาอีกนะ จะได้ไม่มือกุมหัวนะ จะได้ไม่กุมขมับ อะไรคือมือกุมหัว จะได้ไม่เสียอกเสียใจว่ารู้อย่างนี้ นี่อย่างเงี้ย ก็เลยเป็นคนที่ไม่หวังน้ำบ่อหน้ามองอย่างนั้นนะเขามองแบบนั้น ไม่ใช่คนงก แต่เป็นคนที่ไม่หวังน้ำบ่อหน้า นี่2เหรียญออกมาแล้วนะคะ ทำอะไรได้หลายอย่างอะคุณอะ จะบอกว่าในเวลาเดียวกันก็ได้ หรือว่าใน long term ใหญ่ๆ ก็คือคนที่ทำทั้งงานหลักได้ดี งานเสริมก็ได้อีกอย่างเงี้ย แล้วก็ ดูแบบ แบ่งเวลา manage เวลาเก่งด้วยอะ ในเรื่องของหมุนเงินอะไรเงี้ย ไม่มีความเดือดร้อนในด้าน finance ในเรื่องของการเงินเลยนะคะ The Star The Empress โอ้ ช่วงนี้เขามองคุณยังไง คือระดับเทพี ระดับนางงาม ระดับ คือขึ้นประกวดอะไรเงี้ยได้เลยแหละ หรือฝีมือในลักษณะ ถ้าไม่ใช่ในลักษณะรูปร่างหน้าตาผิวพรรณความรู้ประสบการณ์อะไรก็จะเป็นประมาณว่า การที่มาอยู่จุดๆนี้ได้เพราะว่าการที่ได้สะสมพลังบุญบารมี มาด้วยตัวของตัวเองมาจากความขยันอดทน ความวิริยะอุตสาหะมานะคะ แล้วก็ทำในสิ่งที่ถูกที่ควรมา การมาถึงจุด The Empress กับ The Star ไม่ใช่ง่ายแล้วนะ เขามองว่าเห็นไหม 8 เหรียญมาเนี่ย มาจากสิ่งที่แบบ ทำวางหมากให้ตัวเอง แล้วเดินตามหมากที่ตัวเองวาง แล้วมาถึงจุดนี้ได้ คุณเป็นคนที่สร้างตัวเองด้วยลำแข้งของแบบยืนได้ด้วยลำแข้งของตัวเองอะมาถึงจุดนี้ เขาแบบซูฮกเลยนะ ช่วงนี้เขามองว่าคุณเป็นคนที่ดูแบบไปไกลและโดดเด่นสูงส่ง ผลักดันตัวเองไปแบบ คือเอื้อมยากหรือเปล่าเนี่ยบางทีอะนะ แต่เขาระดับเขาไอมองว่าเขา ไม่ว่าจะไกลแค่ไหนจะเอื้อมยากแค่ไหนแต่ เขาก็สามารถที่จะเข้าถึงคุณได้แหละ ไม่รู้สิมีพลังงานแบบนั้นนะ ไอมองว่าไม่ยากเกินไป ดีแล้วแหละที่อยู่ในจุดนั้น เดี๋ยวจะไปหาเองอะไรอย่างเงี้ยนะ ค่าเป็นอะไรที่แบบเป็นค่าเขาก็มองว่าคุณคือค่าที่เขาคู่ควรหรือเปล่า เพราะเขาก็มองว่ามันต้องมีจุดใดจุดหนึ่งสิที่เขาสามารถช่วยเหลือคุณได้อะ มันต้องมีนะคะมีแบบ การทำงานร่วมกันหรือเปล่า connection หรือ คุณ ต้องอาศัยconnection อะไรบางอย่างกับเขาอย่างเงี้ยคือเขาไม่ปฏิเสธที่จะช่วยเหลือคุณเลยนะแต่สิ่งนี้แหละ การเป็นคนที่มีน้ำใจของเขามีอำนาจถ้าเขาเป็นคนที่มีอำนาจวาสนาบารมีนะ ต่อให้คุณแบบอยู่สูงแค่ไหนเด่นดังแค่ไหนไอก็มองว่าคุณคง มันต้องมีอะไรที่ต้องได้พึ่งพาอาศัยกันอะไอมีความรู้สึกแบบนั้นนะ แต่เขามองว่าคุณวางตัวได้ดีมากเลยอะ อยู่ในจุดที่เหมาะที่ควรนะนางพญา นะ นางพญาวางตัวดีมากนะคะก็อยู่ในโซนของตัวเองไม่ได้ไปลุกล้ำอาณาเขตใครไม่ได้ไปเบียดเบียนชีวิตใครอะนะ Hermit เป็นผู้คงแก่เรียนนะ <coughs> เหมือนกับแอบไปซุ่มเรียนอะไรลับๆนะคะไปเรียนรู้นู่นนี่นั่นนะคะแล้วก็ประกาศศักดาด้วย Tower นะคะผลงานเนี่ยออกมาประจักษ์เลยนะคะเอาแล้วนะคะทำให้เขารู้สึกว่าทำได้ไงเนี่ยออกมาอีกแล้วผลงานแบบนี้ออกมาอีกแล้วนะหลายทีแล้วนะเนี่ย ทำให้ฉันประทับใจแล้วรู้สึกแบบว่า คิดหนักคิดมากเลยกังวลนะเขามองแบบนั้นเพราะอะไร เพราะคุณไม่เหมือนคนที่ ไม่ใช่ว่าจะ ครอบครองได้ง่ายๆถึงแม้ว่าจะเข้าถึงได้บ้างแต่ก็หาได้ จะครอบครองได้ง่าย มีความชุ่มฉ่ำชุ่มเย็นความประณีตนะในตัวเองด้วยแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะ ได้ง่ายอ่ะไม่ง่ายเลยนะ รู้สึกเกรงอกเกรงใจซะอีกนะ มีเพียบพร้อมแล้วทุกอย่างมองแบบนั้น ช่วงนี้อะนะเขามองแบบนั้น แล้วคุณเป็นคนที่ต่อให้เก่งแค่ไหนคุณก็ ไม่วางตัวโออาคุณ แต่ว่าด้วยตัวของคุณเองเนี่ยประสบการณ์เยอะอะไรเยอะแต่คุณก็มีพลังงานที่แบบว่า เหมือน หลอกตาชาวบ้านได้เลยอะ ไม่ใช่ว่าคุณแกล้งหลอกว่าไม่มีความรู้ไม่มีอะไรนะแต่ว่าเป็นเพราะว่าความธรรมดาของคุณอะ The World The Hierophant น่ะ อยู่ในบุคลิกหน้าที่การงานโอเคแหละมองออกว่าคนนี้เก่งคนนี้มีศักยภาพสูงแต่ถ้าเมื่อไหร่ถ้าได้ปลดประจำหรือว่าออกมาจากสถานที่แห่งนั้นหรือเป็นช่วงพักเบรกหรือวันหยุดหรืออะไรก็ตามการวางตัวของคุณเนี่ย สบายๆมากเลย เหมือน ถ้าไม่รู้จักกันคือจะไม่รู้ว่าคนคนนี้ มีศักยภาพสูงอะ ชอบอยู่กับ ชอบอยู่กับธรรมชาติ วางแล้วก็มีทุกสิ่งทุกอย่างดูแลตัวเองได้คือถ้าเรามี material เยอะแล้วก็ มี mindset ที่ดีแล้วมีความเป็นธรรมดาอยู่แล้ว ไม่ได้ต้องการใครมาเติมเต็มในชีวิตเราอะ เขามองแบบนั้นนะ เขารู้สึกแบบ 9 ดาบ 10 ดาบนี่มันไปต่อยากเลยนะนอกจากว่าตัวของเขาเองจะต้องมีพลังงานแบบคิงถ้วยหรือเปล่า นั่นก็ มันเป็นที่พึ่งทางใจอะต้องเป็นผู้ใหญ่มากพอจริงๆอะ ต้องลดทิฏฐิมานะอัตตาอีโก้ต่างๆถึงจะ คือต้องชนะคุณด้วยใจอะอย่างนี้หรือเปล่ามัน เขาสิ่งที่เขามองคุณมันแอบแฝงมาด้วย มันแอบแฝงมาด้วย ความหวังอะคุณ ความหวังมันมี9 ดาบ 10 ดาบ แอบมาด้วยความหวัง ความอยากครอบครองยังไงที่ให้คุณแบบไว้ใจมันเป็นการครอบครองที่ ให้อิสระแก่กันอะมันบอกไม่ถูกมันเหมือนกับว่าอยู่ไกลแค่ไหนไม่ต้องเซ็นสัญญาแต่มันเป็นพันธสัญญาทางใจว่าไม่ว่าจะอยู่ไกลแค่ไหนก็ยังซื่อสัตย์ต่อกัน ไม่ว่าอยู่ไกลแค่ไหนก็ยังถามไถ่กันไม่มีทางที่จะลืมเลือนกัน เหมือนงานบุญประเพณีหรือวันเกิดหรือวันอะไรก็ยังแบบส่งเมสเสจหรือว่าได้ฝากของขวัญไปไม่ได้มาด้วยตัวเองก็ให้คนมา ให้คนตัวแทนมาอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นจะเรียกว่าครอบครองไหมคืออยากมีกันและกันอยากมีคุณในชีวิตแต่ว่าจะทำยังไงในลักษณะที่ไม่ได้บังคับไม่ได้ที่ไปยื้อแย่งแข่งขันกับใครแต่แบบอยากชนะคุณด้วยใจอ่ะมันเป็นบารมีที่ ชุ่มฉ่ำชุ่มเย็นเหมือนกับว่าถ้าคุณไม่มีใครคือเขาอยากเป็นคนที่คุณเข้าหาเขาด้วยการไว้เนื้อเชื่อใจเขาว่าเขาจะดูแลคุณได้จะปกป้องคุ้มครองจะให้คำปรึกษาดีๆต่อคุณได้อะไรอย่างเงี้ย คือเขามองคุณดีมากๆแหละมองคุณว่า ถ้าเป็น คนที่อยู่เคียงข้างกัน ได้ก็คงจะดี พลังงานแบบนี้นะถ้าได้มาเป็นแฟนนะ คือเป็นความพลังงานของ The Star The Empress เนี่ย ความใจเย็นความจิตใจเย็นความละมุน เป็นที่ปรึกษาเป็นที่พึ่งพาพึ่งพิงแล้วก็มี strength เป็น คนแกร่งเป็นกำลังใจเป็น inspire ให้ คุณก็ไม่ได้ต้องการใครหรอกแต่ว่าการที่ได้อยู่แบบดูแลกันมันก็คงจะดีเนาะไปนานๆอะไรอย่างเงี้ยอยู่แบบมิตรภาพก็ได้อย่างเงี้ย ดูคุณดูแลตัวเองได้พร้อมเพรียงทุกอย่างถึง เหมือนถ้าเกิดขาดในเรื่อง material คุณก็หาของคุณได้เองอะหางานนู่นนี่นั่นรับจ็อบเสริมอะไรทำคุณไปคุณไม่ได้ อยากจะพึ่งพาใครอะ พลังงานแบบนี้มันเป็นพลังงานที่ไม่ toxic เลยอะเขาชอบพลังงานแบบนี้จากคุณนะ ช่วงนี้นะที่เขามองคุณอะ ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังเดี๋ยวเราไปต่อกับตัวเลือกที่2กันเลย สวัสดีค่ะ ผู้ที่เลือกตัวเลือกที่2เราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ เขาถามให้เลยว่าช่วงนี้เขาคนที่คุณนึกถึงมองคุณยังไง ควีนไม้ สวยงดงาม ดูน่าทึ่ง ดูมีเสน่ห์ ฉลาดคมคาย แฝงด้วยเซนส์แรง แต่งตัวเก่งเนี่ย มีเซ็กแอปเพีลสูง The Emperor มาด้วยความอาถรรพ์ทรนงองอาจ ศักยภาพเต็มเปี่ยม แต่ ถ้าเป็นเรื่องส่วนตัว ไม่ได้ให้ใคร เข้ามาล่วงรู้ได้ง่าย แต่ถ้าเป็นในเรื่องของการงาน เป็นคนชัดเจน เป็นคนที่ ให้คำแนะนำเป็นที่ปรึกษาอะไรก็ตามไม่มีแบบหมกเม็ด ไม่มีโกหกมดเท็จนะคะ กระจ่างนะ ดีลงาน ก็แบบชัดเจนตรงไปตรงมา แต่ว่าถ้าจะเป็นในเรื่องส่วนตัวเรื่องครอบครัวไม่มีใครได้ล่วงรู้ ดูมีความเป็น ผู้นำสูงนะ คือถ้าเกิดว่าออกจากงานปุ๊บทิ้งไว้เลย ทิ้งเรื่องงานออกจากบ้าน เปิดประตูเข้าบ้าน มีแต่เรื่อง ส่วนตัว มีแต่เรื่องครอบครัว ไม่มีเรื่องงาน แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ที่ทำงานก็ไม่เอาเรื่องครอบครัวไปแพร่งพราย เป็นคนที่สร้างฐานะด้วยตัวเองนะ เป็นคนที่ วางแผนให้กับตัวเอง หรือวางแผนในสถานการณ์หรือเรื่องราว หรือถ้าจะเป็นในเรื่องของการงานก็คือ ปูพื้นฐานมาอย่างดีนะ ถ้าเป็นชีวิตก็ปูพื้นฐานชีวิตตัวเองมาได้เก่งได้แน่นหนาเลยแหละนะคะ เป็นคน ที่ชอบอะไรที่มันเป็น ระเบียบระบบนะ อาจจะสร้างขึ้นมาด้วยตัวเองก็ได้ เป็นคนมีระเบียบแบบแผน แต่ว่า เข้าถึงจิตใจคนรู้ว่าคนแบบนี้ คนแบบนี้เราควรเข้าหายังไงนะ คนแบบนี้ควรวางตัวยังไง เราก็เลยดูเหมือนเป็นที่รักที่ชอบ ของคนรอบข้าง แม้กระทั่งเขาด้วยนะคะ เก่งในด้านของจิตวิทยา โอ้ 10ไม้ ทำงานเก่ง นะ ทำงานเก่ง แล้วก็ ต่อให้มีภาระอะไรเยอะแยะมากมายนะ ก็ไม่โวยวายนะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าดึงไปดราม่านะ นิ่งๆ ก็รู้ว่ามันเป็นหน้าที่หรือเปล่านะ มีหน้าที่อะไรที่ต้องรับผิดชอบเยอะ เขามองแบบนั้น แล้วเป็นคนขยันมากเลย บางทีมองในอีกมุมนึงก็คือว่า คือออกมาแบบ Queen ไม้กับ The Emperor อะ ไอเลยมองถึงว่างานใหญ่ๆ งานเยอะๆ งานยากๆอ่ะ งานใหญ่ งานเยอะ งานยาก งานที่ต้องขุดศักยภาพที่แปลกๆ ไม่เหมือนใครเนี่ย ต้องยกให้คุณ คุณถึงเอาอยู่ เพราะว่าคุณใช้ความนิ่งความสงบสยบความเคลื่อนไหว เหมือนใช้สมาธิในการจัดการ แต่ว่า ต้องเป็นหัวเรือใหญ่เพียงผู้เดียวนะ แต่ก็อาจจะมี คนรอบๆรอบข้างที่มาช่วยเสริมบ้าง มาช่วยบ้างนิดหน่อยๆนะ แต่ว่าไอเดียน้ำพักน้ำแรงเนี่ยจะมาจากคุณซะส่วนใหญ่ ถึงบางทีไม่ได้ลงไปแบกรับภาระเอง แต่ว่ามันมีอะไรกองบนโต๊ะอะที่คุณต้องจัดการแจกจ่ายถ่ายเทออกไปอะไรเงี้ย ไม่จำเป็นจะต้องไปลุยแบบ ใช้กำลังอะไรอย่างนี้เลยนะ แต่มันเหมือนกับว่ามันสมองอะศักยภาพประสบการณ์อะไรอย่างเงี้ยมันมาจากคุณ หน้าอ่อน หน้าอ่อนกว่าวัยนะคะ ดูแข็งแรงกว่าวัย วัยเดียวกันอาจจะต้องหมอนรองทับเส้นหมอน อะไรนะ หมอนทับเส้นประสาทอะไรประมาณนี้ไอก็ยกตัวอย่างเอามันง่ายๆหน่อยได้ไหม คนอื่นอาจจะ <laughs> ต้องรับยาทุกปีทุกปีนะ แต่คุณอาจจะไม่อ่ะ ไม่ต้องทานอะไรเลยนะ ดู healthy ตลอดเวลานะ ก็ ทานปกตินี่แหละทุกอย่างเลย แล้วก็ดูอ่อนเยาว์ด้วยนะ คนที่ร่าเริง ต่อให้จะมีภาระหนักแค่ไหน ก็ยังเป็นคนที่สนุกนะ อาจจะมองโลกไปแบบในแง่ที่มันเป็นความจริงนี่ งานเยอะภาระเยอะก็ดีนะ เราจะได้เก่งในการจัดการอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ในอนาคตอาจจะมีอะไรยากๆมาให้ท้าทายเราก็ได้นะ มองไปแบบนั้นนะ มองเผื่ออนาคตอะไรก็ตามที่เข้ามาในชีวิตล้วนดีเสมออย่างเงี้ยแก้ปัญหาแล้วก็อ่ะ คือมันก็มีสองอย่างเหมือนไอมีความรู้สึกว่าเขามองว่าคุณคือถ้าปัญหาไม่เข้ามาในชีวิตให้รู้สึกแบบเผชิญ พอปัญหาเข้ามาเองอย่างเงี้ยคุณก็ออกไปหาประสบการณ์อยู่ดีคุณก็เลยดูมีความสุขนะไม่ว่าจะฝ่ายเหย้าหรือฝ่ายเยือนคุณก็มีความสุขทั้งนั้น <laughs> มีภาระเยอะจริงนะคะแต่ก็ไม่ใช่เป็นคนที่เก็บเอามาดราม่าในชีวิตอะแค่ทำให้มันจบๆเสร็จๆไปชีวิตจะได้เบาขึ้นอย่างเงี้ย แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะต้องแบบ พาตัวเองไปขลุกอยู่กับปัญหาหรือความลำบากนะเหมือนเข้าใจจังหวะชีวิตนะ นะคะ เวลาที่เผชิญกับอะไรก็คือแก้ปัญหาเองนะเดินเกมเอง ไม่ได้ไปขอความช่วยเหลือจากใครทั้งๆที่ขอความช่วยเหลือจากคนอื่นก็ได้นะ เอางานให้คนอื่นก็ได้นะติดต่อคนอื่นก็ได้นะแต่ว่าไม่ค่อยจะทำเท่าไหร่ ก็อาจจะมี พลังงานอะไรที่แบบก็มันมาหาเราตรงสิ่งตรงเนี้ยเราก็ต้องแก้หรือสถานการณ์เนี้ยมันเกิดขึ้นกับเราก็ลองไปก่อนแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันมี The Emperor มันมีพลังงานที่แบบ ใจใหญ่ ทำได้ รับผิดชอบได้ ไม่มองว่า มันเป็นอะไรที่มันหนักในชีวิตอะมองเป็นภาพเล็ก มองเป็นสิ่งเล็กๆเนี่ย10ไม้ถ้าคนอื่นได้รับอาจจะแบบโอ้โหดราม่ามาก แต่สำหรับคุณมองว่ามันเป็น ถ้าผ่านไปได้ เราก็แบบได้กำไรละชีวิตเนี้ย ที่เหลือก็เป็นโบนัสอย่างเงี้ย มองโลกอย่างแบบเป็นคนที่ไม่แบกโลกนะ อยู่กับโลก แต่ว่าไม่แบก ไม่เอามาทุกข์มาอะไร แค่แบบกำไว้หลวมๆ เรียนรู้แล้วก็จากไป เฮ้ย น่ารักดี ละมุนจังเลยอะ สองถ้วย เอ้า เรามองว่าช่วงนี้เขามองคุณยังไง เขามองคุณเป็นสองถ้วย ถ้าได้คนรักแบบนี้ก็คงจะดีนะ มองว่าเป็นคนน่ารัก เป็นคนที่มีพลังงานแบบ active ในตัว เก่งอะจัดการเก่ง ต่อให้อะไรหนักหนาเข้ามาในชีวิตคุณก็ไม่ดราม่า เขาอาจจะชอบตรงนี้ก็ได้นะ มองว่ามี โอ้โห The Chariot กลัวอะไร เป็นคนที่ไม่ได้กลัวอะไรเลยชีวิตเนี้ย เหมือนว่า มีหน้าที่ให้ทำก็ทำไป มองชีวิตแบบเบามาก คุณเป็นคนที่มองโลกแบบ จะพูดว่ายังไงอะ พลังงานคล้ายๆกับ เบสคำสิง ก็ตั้งตัวใหม่ได้ตลอด ก็แบบ มันมีอะไรที่แบบ ให้เราเรียนรู้อะในปัญหานั้นอะมันมีอะไรที่ทำให้เราต้อง มันต้องได้อะไรสักอย่าง มันต้องได้ประโยชน์อะไรสักอย่างในมุมนั้นอะเราไม่พลาดหรอก จัดการได้ก็จัดการเลยอย่างเงี้ยค่ะคุณ เป็นพลังงานคล้ายๆอะนะ คล้ายๆของ แต่แค่ยกตัวอย่างในลักษณะแบบนั้นอะนะ เป็น พลังงานที่แบบฉันก็อยู่ได้ด้วยตัวเองโดยสวยๆรวยๆของฉันเนี่ย ต้องได้แคร์ใครเลยชีวิตนี้นะ มีหมุนเงินทำธุรกิจอะไรของตัวเองไป แล้วก็แบบ เป็นพลังงานที่แบบว่า โอ้โห Hermit แล้วก็ Strength ดูแบบอยู่โสดๆก็อยู่ได้ มันมีพลังงานไพ่โสดมา Strength เก้าเหรียญ Hermit อยู่พลังงานที่แบบ The Emperor แล้วก็ Queen ไม้อะมีเสน่ห์จริง แต่งตัวดูดีจริงนะ แต่ทำให้คนอื่นน้ำลายไหลเล่นน่ะ อยากได้คุณแต่มันเข้าไม่ถึงหรอก เขาก็คงมองว่าคุณแซ่บคุณเก่ง คุณสวย คุณเลิศเลอ คุณดูเฉิดฉายจริง แต่ มันเป็นพลังงานที่ คุณไม่ใช่คนขี้อ่อยอะ ดูในลักษณะแบบเป็น inspire ในความมองโลกอะ mindset ของคุณในการมองโลกในการใช้ชีวิต เป็นคนที่ใช้ชีวิตได้จริงของจริงในการใช้ชีวิตจริงๆ อย่างเงี้ย ศึกษาหาความรู้ มี connection อยากได้อะไรลงมือเองทำเอง เก่ง เก่งกาจเป็นที่พึ่ง ชีวิตนี้ถ้าเขาเป็นคุณคือเขาไม่ต้องการอะไรอีกละ อยู่แบบเนี้ยเดินทางไปอยากเรียนอะไรเรียน อยากเที่ยวเที่ยว แต่ว่าดูแลตัวเองได้ ดูแลตัวเองเป็น มีพวกพ้องมีเพื่อน รับผิดชอบในสิ่งที่ควรทำอย่างเงี้ยกตัญญูรู้คุณอะไรอย่างเงี้ย ชีวิตมันก็ ประมาณนี้หรือเปล่านะคะ แกร่งเก่ง สมถะด้วย ถึงจะมีเยอะแต่ว่าก็ไม่ได้ใช้อะไรฟุ่มเฟือยนะ คนดูเก้าเหรียญ เก้าเหรียญสองเหรียญ The Hermit ดูรวยดูแพงก็จริงแต่ไม่ใช่ว่าจะเป็นคนที่ฟุ่มเฟือยกับตัวเองอะนะกระเป๋าที่ราคาแพงสักใบจะซื้อแล้วคิดแล้วคิดอีกนอกจากว่าเอามาซื้อไว้เก็งกำไรหรือว่าของมันต้องมีอะไรอย่างเงี้ยมันก็แค่นั้นเพื่อที่จะต้องไปเข้าสังคมระดับนั้นระดับนี้อย่างเงี้ย เป็นคนที่ไม่ได้ยึดติดอะไรหรอกนะปล่อยวางอะไรง่ายซะอีก มองโลกแบบสบายๆนะ เหนื่อยก็พักเนี่ยแล้วก็ไปต่อ พลังงานแบบเนี้ย ก็จะประมาณนี้นะทุกคนขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ